หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย โรงเรียนพิมานเด็กนำเด็กนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ที่โครงการวรรณลัยศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ถนนป่าแดดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ให้แก่เด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนพิมานเด็กจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนภายใต้การนำของท่านดรพรพิมลพิสุทธิพันธ์พงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูผู้ดูแลประกอบด้วยคุณครูสรุตาอัศวะเจริญกุลคุณครูปวิตราสอนอินตคุณครูเกศสุนิมโรคุณครูอารันวายาเป็นคุณครูกิติการคำแผ่นชัย และคุณครูกันทิชาสิริวงศ์โดยมีคุณสุทธิศักดิ์วิลาเดชานนท์ผู้อำนวยการโครงการวรรณลัยศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ให้การต้อนรับและเป็นผู้ให้ความรู้แก่เด็กๆนักเรียนกับกิจกรรมต่างๆที่ล้วนแต่เป็นประโยชน์และให้ความรู้ความเข้าใจแก่เด็กนักเรียนโดยเฉพาะกิจกรรมการเรียนรู้ในระบบไฮโดรออร์แกนิกทางตั้ง Vertical Hydro Organic System ที่สำเร็จเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยการเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนอนุบาลจนถึงระบบรางกิจกรรมการเพาะเมล็ดผัก สลัด ระบบดินอินทรีย์ซึ่งเด็กๆทุกคนได้เรียนรู้และทดลองทำ ในทุกขั้นตอนตั้งแต่เตรียมปลูกดินและทุกคนได้ผลงานการเพาะเมล็ดผักสลัดในกระถางของตนเองไปดูแลที่บ้านจนถึงการเก็บเกี่ยวมาทานซึ่งเด็กๆทุกคนต่างให้ความสนใจการเรียนรู้ในกิจกรรมครั้งนี้ สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินา รายงาน
รายงาน